ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม ขอขอบคุณ เอนไซม์ลี่เป่า พลังมหัศจรรย์จากธรรมชาติ เอนไซม์บำบัด
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับผมอาจารย์ธนวัฒน์ครับกับช่วงของคนวันพุธดาวจร อายุ ครบรอบเต็มๆเลยนะครับเมื่อเลยวันเกิดท่านมาเขาเรียกดวงจรครับ ในวัยยี่สิบสองปีคนวันพุธเกิดอะไรขึ้นตำแหน่งดวงดาวครับดาวเสาร์ครับยังคงควบคุม ดวงชะตา ไปจนกว่าจะครบสิบปีครับตอนนี้ย่างเข้าสู่วัยยี่สิบสองดาวเสาร์ยังคงมีอิทธิพลอย่างยิ่ง แต่ดาวศุกร์ที่เข้ามาจรครับในตำแหน่งของอายุวัยยี่สิบสองปีในตำแหน่งของ ดาวเสาร์มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปเป็นเช่นนี้ครับ เป็นคนค่อนข้างสองอารมณ์ฮะฉลาดคิดฉลาดพูดก็ตามตัดสินใจค่อนข้าง คิดและเปลี่ยนได้ง่าย ถามว่าโดยฉับพลันไหมไม่ใช่คนวันอังคารเพราะคนวันนี้ กว่าจะเปลี่ยนก็ต้องครึ่งวันหรือเป็นวันเลยทีเดียวนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อดาวเสาร์จรมาที่ดาวศุกร์ครับ การเงินครับอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับดีครับไหลร่องคล่องตัวครับระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายนิดหนึ่งนะครับเพราะเข้าซ้ายออกขวาเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายก็ตาม ดาวศุกร์ตรงนี้มีอิทธิพลอย่างยิ่งครับมีเพื่อนฝูงเริ่มมากขึ้นมีสังคมมากขึ้น และมีคนที่ ต้องการจะให้คุณแนะนำช่วยเหลืออยู่เสมอๆมากขึ้นครับโดยเฉพาะเรื่องคู่ครับระมัดระวังนิดนึงการแนะนำเรื่องคู่กับคนอื่น เป็น อกุศลกรรมอย่างยิ่งนะครับห้ามแนะนำเรื่องคู่ใครเด็ดขาดโดยเฉพาะคนวันพุธจะมีโทษภัย เป็นดาบสองคมพุ่งเข้าสู่ตัวเองโดยเฉพาะในตำแหน่งของดาวศุกร์เช่นนี้เพราะจะมีผู้ คิดร้ายครับ ระมัดระวังเรื่องการแนะนำคนอื่นเพราะเรื่องเหล่านี้จะกลับไปหาท่านค่อนข้างเร็วมากครับสิ่งที่สำคัญที่สุดครับถึงแม้จะมีเรื่องระบบการเงินที่เข้าเร็วออกเร็วแต่มักได้รับโชคลาภอยู่เสมอๆนะครับแต่มีวิธีการแก้เคล็ดเรื่องของดวงในการกระทุ้งความเฮงด้วยติดตามเลยนะฮะ การงานครับในเรื่องของการงานเรื่องของอาชีพมีผลครับจะเรียนต่อได้เรียนเลยทันทียี่สิบสองปีนะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับตัดสินใจเด็ดเดี่ยวครับมีโอกาสได้จบ ปริญญาโทเลยทีเดียวนะครับจนถึงด็อกเตอร์ท่ามุมานะสำหรับคนวันพุธวัยยี่สิบสองปีครับ การปรับแก้ดวงชะตาครับให้สร้างกุศลครับสิ่งเหล่านี้เข้าวัดเข้าวานะครับเป็นพระไตรจีวรครับกล้วยถวายพระ ผักและผลไม้เข้าไปที่โรงเจนะครับและมัน ไหว้เจ้าที่เจ้าทางด้วยนะครับเพราะท่านจะเดินทางค่อนข้างบ่อยมาก ด้วยกล้วยนะฮะกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยหอมก็ได้นะครับจุดธูปกลางแจ้ง ห้าดอกครับสบายๆครับอย่าไปซีเรียสหรือวางกล้วยให้เจ้าที่เจ้าทางในสถานที่การศึกษาผ่านศาลพระภูมิท่านก็ถือกล้วยไปไหว้กับน้ำอีกหนึ่งขวดเท่านี้แหละครับ ผ่านฉลุยสำหรับคนวันพุธครับแล้วท่านจะได้อะไรโดยปาฏิหาริย์และแบบเฮงๆแบบง่ายๆนะฮะ ตำแหน่งทิศทางของคนวันพุธวัย ยี่สิบสอง ปีเมื่อตำแหน่งดาวศุกร์มาโคจรครับสดใสในเรื่องของระบบการงานครับให้ระมัดระวังทิศเหนือให้ดีนะครับ ห้ามไปทุบไปเจาะไปลื้อหรือไปกองอะไรสุมๆไว้บริเวณทิศนี้จะทำให้อาชีพการงานของท่าน ติดติดขัดขัดนะครับโดยเฉพาะระบบสมองระบบประสาทต้องระมัดระวังให้ดีนะครับทิศทางนี้มีผลอย่างยิ่งนะครับเกี่ยวกับระบบสมองครับ หากเป็นสตรีครับอาจจะเป็นไมเกรนครับก็เป็นได้นะครับเพราะดาวศุกร์มาจร และสิ่งที่เกิดขึ้นที่สุดเมื่อท่านนั่งนานๆจะมีความรู้สึกตั้งแต่เอวลงไปมีปัญหาแล้วนะครับทั้งหญิงทั้งชายครับ วางน้ำล้นหนึ่งจุดนะครับบริเวณภายนอกภายในก็จัดวางระฆังทองเหลือง สะอาดสะอาดมีเสียงดังกังวานก่อนออกข้างนอกก็เคาะสักนิดหนึ่งเพื่อเป็นการแก้เคล็ดนะครับเท่านี้แหละครับในวัยยี่สิบสองปีก็ผ่านไปได้ทั้งดวงและฮวงจุ้ยปรับแก้กันแบบง่ายๆแบบนี้ และในช่วงยี่สิบสามปีครับอย่าพลาดเลยทีเดียวเมื่อวัยยี่สิบสามปีคนวันพุธ การเงินการงานความรักเป็นเช่นไรมีวิธีการปรับแก้ดวงและฮวงจุ้ยอย่างไรเปิดเผยโดยไม่มี ปิดบังจากผมอาจารย์ธนวัฒน์งัดตำราเพื่อถ่ายทอดเป็นวิทยาทานในช่วงหน้าคนวันพุธยี่สิบสามปีครับ
ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม
เบาหวาน ความดัน โรคหัวใจ ภูมิแพ้ มะเร็ง โรคต่างๆเหล่านี้อาจเกิดกับชีวิตเราได้ตลอดเวลา เพราะคนเราเมื่ออายุมากขึ้น การสร้างเอนไซม์ในร่างกายเราเองก็จะลดน้อยลงตามธรรมชาติ การพร่องเอนไซม์ทำให้กระบวนการฟื้นฟู ซ่อมแซม และสร้างเซลล์ใหม่ของร่างกายบกพร่อง อันเป็นที่มาของโรคแห่งความเสื่อมทั้งหลายแก่ร่างกายเร็วกว่ากำหนด อาการที่แสดงให้เห็นว่าร่างกายคุณกำลังขาดเอนไซม์ หนึ่ง รู้สึกเหนื่อยเพลียจากการกินอาหารมื้อหนัก สอง อ่อนเพลียประจำ สาม ท้องผูก สี่ ท้องอืด จุกเสียด แน่นท้องเป็นประจำ ห้า มีกลิ่นปาก หก ภูมิแพ้ง่าย แผลหายช้า ปัญหาต่างๆทั้งหมดเหล่านี้ เราสามารถชดเชยได้ด้วย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ลี่เป่าเอนไซม์ ลี่เป่าเอนไซม์เป็นเอนไซม์บำบัดคิดค้นด้วยภูมิปัญญาของคนไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ได้จากพลังมหัศจรรย์จากธรรมชาติ ส่วนประกอบที่สำคัญ หนึ่ง แคปซูล สาหร่ายสไปรูลิน่า คุณสมบัติให้โปรตีนคุณภาพสูง งาดำบดอบแห้ง จมูกข้าวสาลี รำข้าวกล้อง และยังอุดมไปด้วยเอนไซม์ที่สกัดจากต้นกล้าพืชอีก ยี่สิบ ชนิด ลี่เป่าเอนไซม์เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน ภูมิแพ้ ระบบหลอดเลือดหัวใจ ผู้ที่มีปัญหาระบบทางเดินอาหารผิดปกติ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันมะเร็ง หากท่านต้องการฟื้นฟูร่างกายให้สมบูรณ์ ปกป้องสุขภาพของท่านให้ห่างไกลจากโรคแห่งความเสื่อมทั้งหลาย ต้องลี่เป่าเอนไซม์เท่านั้น
ป่วยเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะที่สามเป็นอาหารเสริมที่ว่าหายเร็วมากฟื้นตัวเร็วมาก
เดิมก็เป็นโรคเบาหวานนะฮะก็หลังจากทาน เอนไซม์ที่เป่าขึ้นมาก็อาการก็ดีขึ้นคือช่วยสุขภาพได้ดีนะ
ผมเป็นโรคหลายโรคทั้งสามโรคโรคโรคริดสีดวง โรคโรคภูมิแพ้ แล้วก็โรคเกาต์ตอนที่ไม่ได้กินดีเป่าเนี่ยผมต้องเอายาโรงพยาบาลมาพ่นอยู่ตลอดเวลากินยาตัวนี้เข้าไปเนี่ย ยาพ่นตอนนี้ผมก็ไม่ได้ใช้แล้วจังกับผมเนี่ยตอนนี้ร่างกายผมตอนนี้รู้สึกดีขึ้นมากเลยมันผิดกับเมื่อก่อน
โรคเบาหวานมาสองปีกว่าแล้ว แล้วก็โรค โรคหืดโรคหอบเป็นกรรมพันธุ์นะครับ แล้วก็เป็นไซนัสมาทานรีเป้าแล้วก็ทานมาเดือนแรกก็รู้เลยครับดีแล้วตอนนี้ก็ทานมาเรื่อยๆครับรีเป้านี้ดีผมรับประกันได้ครับ
ป่วยเป็นโรคมะเร็งครับเป็นมะเร็งที่เพดานปากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลี่เป่านะครับ ให้ได้รู้จักแล้วก็ให้ได้ทานมานะแต่นั้นมีอาการที่ดีขึ้นมากๆครับ ทุกครั้งที่ไปหาคุณหมอนี่แผลผ่าตัดหรือแผลในปากเนี่ยยังมีจน เห็นได้ชัดแล้วก็คุณหมอก็ตรวจดู ส่องกล้องก็ไม่พบว่ามีเนื้อร้ายอะไรตอนนี้ไม่ต้องทำการฉายแสงแล้วผลิตภัณฑ์ลี่เป่านี้ได้ให้ชีวิตใหม่กับผมจริงๆครับ
ถ้าเจอรีบเป่าแล้วรีบทานเลยค่ะดีจริงๆนะคะ
ทานลี่เป่าเป็นประจำเหมือนดิฉันนะคะทุกคนจะมีสุขภาพดีและมีผิวพรรณดีสวยงามค่ะ
ทุกเสียงต่างยืนยันในคุณภาพว่าลี่เป่าเอนไซม์ดีต่อสุขภาพจริง
โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งกระปุกบรรจุหนึ่งร้อยแคปซูลราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท พิเศษสุดสามกระปุกเพียง สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นด่วน สั่งซื้อได้ที่โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า สอง สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง